สายลมพัดสาเมื่อคราหนาวคิดถึงแน่คิดถึงคราว
รกคนดีกว่ารกหญ้าหากคนไม่เข้าท่ารกหญ้าดีกว่ารกคน กราบสวัสดีครับบรรดารักแฟนๆทุกๆท่านมากันแล้วครับ อี พี ที่ สี่สิบแปด กระบะ สี่ ประตู Ford Ranger สองจุดสอง XLT Double Cab High Rider ปี สองพันสิบหก โฉม HI-RIDER Double Cab เกียร์ออโต้สีขาวนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโล เครื่องดีเซลเสนอขายในราคา ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันแปดร้อย บาทคูณ เจ็ดสิบสอง งวด หรือเลือกผ่อน แปดพันแปดร้อยยี่สิบ บาทคูณ แปดสิบสี่ งวด พวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน cruise control ภายในเบาะกำมะหยี่จากศูนย์แท้สะอาดใหม่สไตล์สปอร์ต ระบบความปลอดภัย Airbag เอ บี เอส Sensor รอบคัน ระบบกดโทรศัพท์ที่พวงมาลัยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม AUX Bluetooth FM ล้อแม็กแต่งสวยมีสไตล์ ติดต่อเซลล์หน่อยขายรถมือสอง โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด หก ดีเจสุริยัน ไฟแนนซ์ทำสัญญาถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้ากันเลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้ ไฟแนนซ์ครอบคลุมทั่วประเทศ ดูรถได้ที่กาญจนาภิเษกกทมรับประกันคุณภาพว่าท่านจะไม่ผิดหวังก็แล้วกันนะครับ
วอนสายลมสั่งน้องยังเฝ้าคอยซื่อตรง แม้นอ้ายได้ดีสูงส่ง อย่าลืมฝั่งโขง นครพนม